สวัสดีครับวันนี้ แคบหมู Channel นะครับก็มีรถมานำเสนอนะครับ รถ มาสด้า ทันเด่อร์ นะครับปี36นะครับ มีพวงมาลัย power นะครับ ตอนนี้ก็พากันไปดูสภาพตัวรถก่อนนะครับ เริ่มจากท้ายนะครับ โอเคครับผม สีสันนะครับก็ พอใช้ได้อยู่นะครับ แต่จะมีรอยขีดข่วน ตามอายุการใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ดูรถกันนะครับสภาพรถก่อน เป็นรถเชียงรายเดิมนะครับตั้งแต่แรกเลย นะครับ เรื่องแชสซีไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ดำสวยงาม ครับ โอเคครับ โอเคนะครับ ภายในกระบะนะครับก็จะมี ตามรูปนะครับตามคลิปเลยเพราะว่าเขาพ่นสีกันสนิมมานะครับ โอเคครับผม มาดูภายในตัวรถกันนะครับ ครับผม ของเก่งนะครับสวยงาม นะครับ บนล่าง ครับ ครับแคบนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง มังกรดำนะครับ อ้าว เปิดสายไม่ออก เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง โอเคครับผม ถ่ายเองนะครับ ก็จะ ยุ่งๆหน่อย ครับ เห็นนะครับ เพจอยู่ครบนะครับ ครับผมหน้าเดิมนะครับ เป็นเครื่องของ Isuzu ครับก็คือสาวก Isuzu นะครับก็เครื่องตัวเดียวกันครับผมใช้งานเหมือนกัน อัตราการ กินน้ำมันก็จะพอๆกันนะครับ เราไปสตาร์ทเครื่องกันนะครับวันนี้ คนเดียวก็จะ เหนื่อยหน่อย ระบบไฟติดครบหมดนะครับ ครับผม แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น ดูหม้อน้ำกันนะครับ ครับ โอเคครับผม มี power นะครับ มีพวงมาลัย power นะครับ สนใจนะครับติดต่อนะครับเบอร์โทร 0910754809 นะครับ ฝากไว้สักคันนะครับมาสด้า สาวกมังกรดำ ห้ามพลาดนะครับ คันนี้สวยจริงอะไรจริงนะครับ ผมครับ